พ่อไหนมันเป็นแบบ น้ำเย็นๆนะน้ำเย็นนะ
ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 1400 ท่านนะครับ ในช่วงเย็นวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 17 2567 นะครับ ผมขออัญเชิญเหรียญองค์บูรพาจารย์นะครับ สายมั่นภูริทัตเจระ ซึ่งท่านสถิตณวัดบูรพารามนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ นั่นคือพระรัตนากรวิสุทธิ์หลวงปู่ดุล
โอเคผม
อตุโรนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระกรรมฐานนะครับ แต่ว่า
พ่อครับ ท่านเป็นพระกรรมฐาน
เป็นพระกรรมฐานใน
แค่ปากแค่ปาก
การปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็
โอ้แซ่แกไม่ดูที่
เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับ นั่นคือพระรัตนากรวิสุทธิ์หลวงปู่ดุลอตุโรนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญไตรมาสอายุครบ 91 ปี องค์หลวงปู่ดุลนะครับ ปี 21 นะครับ ผมให้ FC ชมด้านหน้าของเหรียญห่วงเปิดเหรียญนี้ซึ่งห่วงที่ติดมากับ ตัวเหรียญนั้นหลุดหายไปแต่ก็มีความเข้มขลังมากๆนะครับ ผมจะขยายให้ชมในเช็คไลน์นี้นะครับ ฝาก FC ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลดีๆนี้ไปยัง FC ท่านอื่น ที่เข้ามารับชม ครับในไลฟ์นี้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตที่จะให้ชม ผ่านแสงไฟนะครับงดงามมากๆและเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงปู่ดุลนะครับอตุโรนะครับ
เออฝามัน
พระรัตนากรวิสุทธิ์นะครับ
ฝามันเด็ก
หลวงปู่ดุลอตุโรนะครับซึ่งเป็นเหรียญครบรอบ 91 ปี
คือพอมันคอยไปกิน เจียบอมไปหยัง ยาบอมไปหยัง
ใส่เอากินนะ
กินหลายๆคอยกินไปหน่อยๆแล้วนี่ท้องแตก อย่านอนไม่เว้นอย่าเอาน้ำ มันเจ็บ มันติดท้องแตก มาจนเจ็บ
ยาเด่นน้ำผมอ่ะ
เอาเล่นใช่ไหม
เด่นอันนี้น้ำผม
โอ้ยอย่าบ่มันเล็กหน่อย
ดีดีอาร์ดิ
เออ
มันต้องใส่
และผมขอขอบคุณนะครับ
โอ้ยเหนียวเฮีย
FC ที่เข้ามารับชมในเทคไลน์นี้และฝากช่วยแชร์ต่อ
กินเปียกมาเลย ยางได้เหนียวเหียนเอา
ไป FC ท่านอื่นด้วยนะครับ
คนนั้นมาอย่างไป
ให้เห็นคุณค่าของงานพระเครื่องอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น และผมเชื่อว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สุดยอดเข้มขลังนะครับ
หนึ่งบอก
และก็เป็นเหรียญที่นิยม เหรียญนี้เป็น
งามือไล่เกี่ยว
กลุ่มเหรียญอยู่ในเหรียญกลุ่มเปิดประมูลนะครับ
ขึ้นไออารัน
ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ดุลอตุโรนะครับ พระรัต ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในรายครับ ผมฝากให้ช่วยแชร์ต่อครับขยายคุณค่าของงานพระเครื่อง ไป FC ท่านอื่นด้วยนะครับ ผมขยายให้ชมบารมีขององค์หลวงปู่นะครับ ผ่านเหรียญเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากแล้วในปัจจุบันนะครับ และตรงด้านล่างองค์หลวงพ่อนะครับ ด้านล่างหลวงปู่จะมีต่อขวด สำคัญนะครับ1จุด FC เห็นนะครับ แล้วผมพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญ จะเห็นเครื่องอัฐบริขาร